สวัสดีครับอยู่กับผม Bestza Gaming
อินไว้หน่อย
โอ้ย
นะครับ วันนี้จะมาทำให้
กิน
Doomday กับ Act ที่ 1 กันนะ
มันมีกี่แอควะ
มีทั้งหมด 3 Act แต่ว่าแต่ละ Act นี่ setup นี้มีทั้ง setup ทั้งเป๊ปเยอะมาก
แอคแอคหล่อ
Act หล่อนะครับ
ใช่พี่
นะฮะ
Act หล่อ Act หล่อไม่
ใช่ใช่ใช่
อื
พอต้องเปย์ด้วยนะครับ
ม
นี
nice
่
แฮกโล
<laughs> แอคหล่อ
<laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็น
ก็ผมมันหล่ออ่ะเออ
final แล้วนะครับนะ ดูดีว่าจะรอดหรือจะร่วงกันของ
ไอ้นนแอคแรก
act แรกด้วย
ขนหน้าแข้งครับร่วง
ล่วงล่วงแล้วก็ล่วง
แล้วก็ร่วง
นี่แจกค่า
ช่วงนี้ขอ
แจก
เดี๋ยว
ค่า SD กูด้วย
<laughs> ช่วงนี้ขอความสงบ
เอ้ยโอ้ไม่ลืมหรอกไม่ลืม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 
ช่วงนี้ขอความสงบนิดนึงนะครับนะพอดีเดี๋ยวขออัดเกมก่อน
Holy fuck จะโปรยเงินทำไม
ไม่เป็นไร ยิ่งโปรเยอะก็เสียเท่าเดิม
อืม ไม่ สงสารมือมือแม่งปัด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 จนเมื่อยแล้วน่ะ
เงินมัน infinity เดี๋ยวทีละพันระหว่างรอเจมแฟมิลี่นะครับ ไอเจมมึงไปไหน
อ่าไอ้เหี้ยไม่จบกับกู
ยืนรอบนโพเดียมแล้วเนี่ย โอเคมาเข้าเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกันนะครับ final
สุดแล้ว
โอเค สุดแล้ว15เอาพี่เลสไม่แบ่งกับเจมคนละครึ่งอะ
เอาเอาเอาเท่านั้นแหละอ่ะ
โอเคงั้นเริ่มเลยนะ
โอเค
อ่ะเอา50กันกูเอา35พอ
โอเคนะผมเริ่มดีกว่าโอเคหนึ่งสองสาม
พี่กดรอไว้ล่วงพี่กดรอไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว
มันร้อน
โอเค คุณลุมานะ คุณลุมา
โอเคสวยไอ้เหี้ยแล้วพอดีเลย
แล้วชุดก็เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> ชุดตายตัว ใส่ชุดสูทเพื่อไปบูข้างใน
เย้เย้เย้หักนิ้วหักนิ้วนิ้วหักครับอืม
มีคนเดียวใช่ไหมใส่ชุดเต็มเต็มสูตรน่ะ
จอสับ ใช่
ไม่ใช่เต็มสูตรหรอกผมก็เป็นเต็มสูตรเหมือนกันสูตรอะไรสูตรสขาวได้แหละไอ้สัตว์
<laughs>
พร้อมรบมากอะตอนเนี้ย
เออ อันนี้ mission อยู่ใกล้หน่อย
อยากรู้ว่าพี่อยากรู้ว่าเป็นรบกับใครวะ
ไป
ฮะ
อ๋อ มัน M style ไม่ได้นี่หว่า คือมันอยู่ใน mission
ขนาด
มันลำบากตอนลงเนี่ยแหละ มันไม่ได้ลำบากอะไรหรอก อยู่ในคุรุมานะ พอไปถึงอ่ะ เดี๋ยวพอถึงไอ้นี่ก่อนค่อยลง mission final เราใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
โอ้ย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 
รถตัดหน้ารถตัดหน้า
เอาเหี้ย โอ้มึงสปาได้อย่างเหี้ยมากว่ะ
มีคนเสียหลักแล้วหนึ่ง
โอ้โหแม่แม่คันได้เข้ากูด้วยแบบสุดยอดมาก ไอ้นี่คือได้ยินเสียงคีย์บอร์ดใช่ป่ะ
อือฮึ
ได้ยิน
โอ้โอ้โอ้รถกูคว่ำรถกูคว่ำรถตีลังกาโชว์ ไปพี่เลสบูเลย
ได้
ถึงปุ๊บลุยเลย
ฮูลี
ลุยแหลกลุยแหลก มีผู้ลุกบุกมีผู้ลุกบุก อืม
ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล motherfucker
โอเค
อ้าวทำไมกูนำหน้าวะ
เอาพี่เลส
และกูใส่ชุดเต็มคนเดียว
ใช่
แล้วกูก็ท้าย
<laughs> ลงลิฟต์อีกเอ้ยชุดเกราะเลือดหมดเช็คด้วยนะ อยากลองแบบไม่ fail เอา <laughs> พี่เลสกิ้งเมื่อไหร่วะ minigun เลยก็ได้เออ เปิดมากูก็จะล้มแล้ว ไปหนึ่งหนึ่งเอ็มชุดเกราะแป๊บ ใครชุดเกราะหมดเลือดหมดหลบไปก่อน ใส่เรียบร้อย สาดไปก่อนสาดไปก่อน
ฝากหน่อยฝากหน่อยแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวพี่ค่อยๆทยอยสาดเอา ดูกระจกเลยนะมันมีตรงกระจกด้วย
ไม่อยากใช้ Gatling เพราะว่ามันหลบไม่ได้แหละ
เป็น mission เป็น heist ที่บอกเลยว่าเปลืองชุดเกราะมาก เพราะมันต้องไปบุกฐานทัพข้างใน
เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยลวก อยู่กันไปก่อนนะ ก่อหมดตัน
อุ้ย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  โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยกอบกูอยู่ไหน
โอ้โห หมดอย่างฉับพลันอ่ะ
มันยิงแม่นมากนะฮะ
นี่แหละครับความยากของ Doomsday ถึงแม้จะ hard mode นะครับแม่ง
เฮ้ยโอ้โห
first aid ไม่มีให้อ่ะพี่เลนระวังข้างหน้า
ได้ เดี๋ยว เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดติดโอ้โห
เอา อุ้ยดีนะล่วงก่อนดีนะมะม่วงจะล่วงได้ไง
ไม่ใช่มะม่วงนะครับ ยิงเข้าไป
มีตัวนึงมีตัวนึงอยู่ข้างล่างตัวนึงข้างล่าง
ได้
เฮ้ยยิงให้แล้วยิงให้แล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้ว พี่เลสมาหน่อยเพราะว่าพี่เลสเล่นไอ้ปืนไอ้นี่บ่อยไง เพราะมันต้องลงไปข้างล่าง
ลงล่างเลยใช่ป่ะ
ไปลงล่างเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เลสยิงหน่อย พี่เลสยิงหน่อยโอ้ยเชี่ยเกือบตาย ยิงเป็ดไม่หรอกมันเป็น minigun ไงมันต้องชาร์จ
เฮ้ยใจเย็น
ไปลงล่างก่อนลงล่างก่อน สีฟ้านี่คือทีมเรานะ พี่เลสมาฝั่งขวาพี่เลสระวังฝั่งซ้าย มีตัวหนึ่งติดอยู่ในประตู
ยิงเงินไป
อู้โดนกูโดนกู มีตัวหนึ่งติดอยู่ในประตู
ง่ายๆ มันติดใช่ไหม
ปาระเบิดไปหน่อย โอเคระเบิดเลย
อ่ะมึงอย่าออกกูไม่ให้มึงออกเออนั่นแหละ
อุ้ยเหี้ย
ไปลงล่าง ไปลงล่างลงล่างลงล่าง พี่เลสจ้องพี่เลสเฝ้าหน่อย
ได้
เพราะว่ามันเป็น minigun ต้องชาร์จ ยิงจอไอ้ security camera ทิ้ง เจมมาช่วยยิงมาช่วยพี่ยิงหน่อยเพราะตรงนี้มันเยอะ
เดี๋ยวโฮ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 ก่อนโฮก่อน ปาระเบิดไปแล้ว
เจมยิงข้างในหน่อยเพราะว่า
แต่เกาะแป๊บ เกาะหาย
ชุดกอหมดเลือดหมดเช็คด้วย พี่เลสไม่ได้ยิงอ่ะสาดอย่างเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงดีนะเห็นก่อน โอเค U-turn U-turn return return ชุดเกราะก่อน
เดี๋ยวกันให้ ระหว่างเติมเกาะเดี๋ยวกันให้
โอเค
เกาะกูหมดแล้วตอนเนี้ย
เติมแต่ โอเค turn กลับขึ้นไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาอยู่ด้านบนไม่อยู่แล้วไม่เหลือบนเลย
โอเค ทุกคนครับ war room ก็คือ รีบมา defend เร็วรีบมา defend เพราะมันมีเวลา defend ใครจะอยู่ใครจะนั่งโต๊ะไหนก็นั่งไป มารีบมายิง เจมไปนั่งตรงหน้าจอเขียวอะจุดไหนก็ได้ โอเคเสร็จแล้วก็กด E เลย Enter เลย แล้วกล้องปืนแล้วกล้องปืน
แล้วกด enter โอเคแล้วก็ต่อ
Enter Enter แล้วก็รีบยิงแล้วก็ยิงยิงเลยยิงเลยเข้าปุ๊บยิงเลย เข้าปุ๊บยิงเลย <laughs> ไม่ต้องรอ ระวังระวังดูหลอดดูหลอดดูหลอดไอ้นี่ defense ข้างล่างด้วยนะ
โอเครถกูพังแล้วหนึ่ง
ระเบิดรถตัวเอง หอยไหนวะหอยไหน อีกคันนึงอยู่ไหนวะเห็นวงแดง หรืออยู่คันนู้นอะอยู่ไหนวะ ใครยิงถึงไหม มองไม่เห็น
ไป
ไหน
อ๋อเจอแล้ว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 มองไม่เห็น โอเคโอ้ยยิงไม่ทันระเบิด
เอ้าแล้ว alert เหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮียนึกว่า alert ไอ้สัส
Everything's fine. I know these people. Oh, I'm supposed to be at a potluck.
Who were they? Going on?
These nice people saved us. Now, we don't know each other, by the way, me and them.
Agent 14
If you think you know me, you don't.
Agent 14 กลับมาอี กรอบ
Who do you work for?
Can I get this place on lockdown right now?
เก้าอี้พังครับ
Come back
เก้าอี้พัง
Come on, you imbeciles. No, there is no potluck. I don't give a shit about your banana cream pudding.
Maybe next time you'll listen to me.
What's this cretin doing here?
Saving your life once again, but for the covert operation I financed, you'd all be dead and the country would be in the hands of,
แต่วันศุกร์เนี่ย มีใครอยู่บ้าง
well, who exactly?
วันศุกร์ผมอยู่
That's the problem. This place has more leaks than a
ช่วงไหนช่วงไหน
วันศุกร์กับ
thing you dry salad in.
ช่วงเย็นนั่นแหละ
But who and why?
วันศุกร์กับเสาร์เพราะ ว่าหยุดไง
Can I log on to Clifford here?
เออวันเสาร์
Sure.
It's Russians.
น่าจะมีสิทธิ์วัน เสาร์อยู่
We know it's Russians. This attack is one of their signature moves.
แต่วันอาทิตย์นี่เหมือนอยู่เวร แต่
That's the
อือฮึ
ก็น่าจะเอาคอมไปได้อยู่
whole point, Mrs. Rackman.
อือฮึ
It's meant to look like Russians. We think it's not Russians because <laughs> that would be too easy.
โอ้ยนี่ครั้งแรกนะที่จบ Act หนึ่ง Act หนึ่งแบบ final โดยไม่
Now, Clifford says that there's a 99% probability
fail อะ
นั่นแหละฮะ
แต่ ว่าเปลืองชุดเกราะ
it is some Russians.
Not Iran?
เปลืองชุดเกราะไม่ พอบอทยิงแม่นอีก
Iran, no. Clifford says
ประเด็นคือ เกาะผมหมดแล้ว
it's this man.
ก็เจมเวลมันน้อยไง
Codename Bogdan, surname unknown.
นี่ไงเจมเวล 80
Russian agitator, hitman, and war monger.
เนี่ยคนที่อยู่ในภาพก็คือ
I'm not buying any of it.
act หน้านะ
Well, someone just tried to
ต้องไปเรือดำน้ำ
อ่า
kill you, and the data footprint
มันอยู่ในเรือ
อืม
maps back to him.
ดำน้ำ
Look at the graphics.
Okay.
Can we get some people on this right away? Where's that buffoon?
Which buffoon?
The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here?
Let's get out of here. Thank you. Bye, both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve.
Oh, go fuck yourself.
<laughs>
No, not you.
ไม่ใช่เอง
Clowns. Public sector clowns.
รถเก๋ง
The cloud, the crowd, hell, the cleaners
ไซ โคลน
ใครครับ
could solve this problem.
ไอ้นั่นแหละครับ
With Clifford, there is no problem now.
ไอ้คนที่พูดอยู่อะ
Thank you very much. I'll be in touch.
เนี่ยเดี๋ยว
ไม่รู้
Thank this, work this.
act สุดท้ายก็เดี๋ยวหักหลังมันละ
Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere.
อย่าปล่อยดิ อยากกระปอยดี
<laughs> The Data Platinum
ว้าว silver ว่ะ
สามคน
ถ้าชายอยู่นี่ถ้าชายอยู่ จะยุ่งเหยิงขนาดไหนมาดูกันนะ
อือฮึ เฮียเลท2 นาที2
ได้มา 400,000
นาที
3 นาที 50
คิวถึง
โอ้โห88เลยเหรอวะ
อือฮึ
Nobody get water
โคตรถึงอ่ะ
yes ได้มานิดเดียวก็ดีละไอ้เหี้ย
มานี่แหละครั้งแรกแล้วที่ทำ act ทำ final โดยไม่ fail
165ครับเลขสวย
ไอเจมเวล80ยังวะ จะได้ซื้อชุดเกราะเพิ่มได้ชุดหนึ่ง
ยัง
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยัง อีกครึ่งหนึ่งอ่ะพี่
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยไปทำเทอราไบต์ก็น่าจะถึงอยู่แหละ
Survivor ก็ได้นะ
ไป survival กันเองแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับ act นี้
เอ๋อ รถกูหาย
ไม่น่าได้เพราะว่ามันก็จะเที่ยงคืนแล้วไง
โอเคนะครับสำหรับHeist Doomday Act ที่1ก็จบไปด้วยดี
ไปพี่จะไปส่งหน่อยพี่ไป เอเจนซี่
ฮะ
ไอ้เหี้ยรถผมพัง
งั้นเอานี้ไป
ทำไม ไม่โทรประกันล่ะ
อะไรอะ
แป๊บ
โอเคเดี๋ยวไว้เจอสำหรับ act ที่2กันนะครับว่าจะดูเดือดขนาดไหน หรือจะโหดขนาดไหนนะครับ
สุด
ไว้เจอกัน
อ้าว
สวัสดีครับ
นะฮะ
อ้าวพี่เลส